หลายๆคนเมื่อเห็นสุนัขเจ็บปวด ป่วย ซึม ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยจะให้ยาพาราเซตามอล หรือแอสไพริน มาให้น้องหมาน้องแมวกินก่อนเลย เพราะเข้าใจว่าสามารถช่วยได้เหมือนกัน เป็นความหวังดี แต่ก็มีหลายเคสนะครับที่ยาไม่ได้ช่วยอะไรเลย หรือบางครั้งกลับทำให้น้องหมาน้องแมวแย่ลงไปอีก เพราะมีผลต่อตับและไต เรามาดู เจ็ด ข้อต่างว่าทำไมไม่ควรนำยาคนมาให้น้องหมาน้องแมวกิน อันดับที่ เจ็ด การทดสอบ เราจะเห็นได้ว่าก่อนจะมาเป็นยาให้เราได้ใช้กันอย่างแพร่หลาย ทางบริษัทยาต้องทดสอบยาครั้งแล้วครั้งเล่า ยาบางตัวก็ได้รับการทดสอบมานานหลายปี เพื่อดูประสิทธิภาพว่าสามารถรักษาโรคได้จริงหรือไม่ และการทดสอบทั้งหมดก็ทดสอบกับร่างกายของคน จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมเราไม่แนะนำให้ใช้ยาของคนให้น้องหมาน้องแมวกิน อันดับที่ หก ยาทำมาเพื่อคนเท่านั้น เนื่องด้วยระบบการทำงานของร่างกายน้องหมาน้องแมว ถึงจะคล้ายๆกับคน แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว จะยกตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนก็คือ คนเราสามารถทานช็อกโกแลตได้ไม่มีปัญหา แต่กลับกันน้องหมาไม่สามารถกินช็อกโกแลตได้ เพราะหากกินเข้าไปในปริมาณที่นิดเดียว อาจทำให้สุนัขอาเจียนและท้องร่วงได้ แต่ถ้าทานเข้าไปในปริมาณที่มาก สุนัขบางตัวก็จะกล้ามเนื้อสั่น ทำให้สุนัขหัวใจเต้นเร็วขึ้นสองเท่า และมีสิทธิ์ทำให้น้องหมาเสียชีวิตได้ อันดับที่ห้า ยาคนถูก ยาหมาแพง หลายๆคนไม่ยอมนำน้องหมาไปหาสัตวแพทย์ เพราะกลัวเรื่องค่าใช้จ่าย จึงนิยมนำยาคนมาให้น้องหมากิน เพราะราคาถูกกว่า และคิดว่ารักษาโรคได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่ควรทำเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ยาคนที่ราคาถูกกว่า เพราะหนึ่ง เราสามารถผลิตในปริมาณที่มากๆได้ ทำให้ราคาถูกได้ แต่กลับกันถึงคนจะเลี้ยงสุนัขและแมวมากก็จริง แต่เรื่องยาที่ผลิตออกมา ก็ยังเทียบไม่ได้กับยาของคน จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ยาของสัตว์แพงกว่ายาของคนเป็นอย่างมาก อันดับที่สี่ น้องหมาพูดไม่ได้ การทำยาที่ใช้รักษาสัตว์มีข้อจำกัดค่อนข้างมากนะครับ เพราะสุนัขมีหลายสายพันธุ์ จะทำยาให้ใช้ได้ผลกับทุกสายพันธุ์ก็ว่ายากแล้ว แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการเฝ้าสังเกตอาการของน้องหมาน้องแมว อย่าลืมว่าพวกเขาไม่สามารถพูดได้นะครับ ดังนั้นขั้นตอนการผลิตยาให้ได้ผลดีที่สุด ทำให้ต้นทุนในการทำสูงขึ้นไปอีก เพราะต้องมีแพทย์ที่เก่งเฉพาะทางในหลายแขนงมาเฝ้าสังเกตอาการ และทดลองในการรักษาโรคเดียวกันกับคน อาจจะใช้เวลาและเงินในการวิจัยมากกว่าของคนถึง สี่ถึงห้า เท่า เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่ายารักษาน้องหมาน้องแมวที่ออกมาสู่ท้องตลาดแล้ว ส่วนใหญ่จึงใช้ได้ผลกับน้องหมาน้องแมวดีมากๆ สาม จำเป็นต้องให้แพทย์เป็นคนจ่ายยา สัตวแพทย์อาจจะใช้ยาของคนเพื่อมารักษาสัตว์ได้ โดยทั่วไปสัตวแพทย์จะใช้ยาที่ขึ้นทะเบียนของสัตว์มาก่อน หากไม่ได้ผลจริงๆ หรือหายารักษาสัตว์ที่เฉพาะเจาะจงไม่ได้ จึงจะนำยาที่ใช้กับคนมาใช้ทดแทน ขนาดของยาที่นำมาทดแทนนั้นต้องเป็นไปตามที่นักวิจัยของสัตว์ได้ทดลองและตีพิมพ์ศึกษามาแล้วเท่านั้น โดยจะมีการรวบรวมขนาดของยาสรรพคุณของยาสัตว์และยาคนที่ใช้ในสัตว์ในหนังสือคู่มือสัตว์ อันดับที่สอง อาจออกฤทธิ์เป็นพิษ เราไม่สามารถนำยาของคนมาใช้กับสัตว์ได้ทุกชนิด เพราะถึงแม้ว่ายาทุกตัวจะมีฤทธิ์ต่อคนและสัตว์คล้ายกัน แต่การตอบสนองของร่างกายของคนและสัตว์แตกต่างกันออกไป ยาบางชนิดมีพิษต่อคนต่ำ แต่มีพิษต่อสัตว์สูง เจ้าของจึงไม่ควรนำยาคนมาให้สัตว์ โดยไม่รับความเห็นจากแพทย์ก่อนนะครับ อันดับที่หนึ่ง ผลกระทบระยะยาว มีความเป็นไปได้นะครับว่าตัวยาจะเป็นพิษต่อตับไตของน้องหมาน้องแมวได้ และเกิดอาการไตวายได้ อาการที่น้องหมาน้องแมวแสดงออกมาก็คือ ซึม อาเจียน น้ำปัสสาวะสีน้ำตาล แดงคล้ำ และเสียชีวิตภายใน สองถึงห้า วัน ดังนั้นเจ้าของสัตว์จึงไม่ควรนำยาลดปวดของคนมาให้น้องสุนัขหรือน้องแมวทานโดยตรง โดยไม่รับความเห็นจากแพทย์นะครับ ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการอ่อนแรง เจ็บปวดตามตัว แนะนำให้หาแอนตินอลมาลดปวดลดอักเสบ แนะนำให้ทานควบคู่กับ Calflex เพื่อบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ